สวัสดีครับ
ได้เลย
วันนี้ผมมาโรมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผมจับมาหลอดมาลมนะครับ
ป้อมชนะ
เมดของเราเป็นอิงนิดอะใช่ป่ะครับ ถ้าผมออกชื่อผิดต้องขออภัยด้วย ส่วนอาโรมเขาเป็นเทนนะครับ อืม เมดของเขาเป็นนัตยาครับ แบบนี้ก็ชิดมาเลยล่ะครับ
รอสักครู่ พิซซ่ากำลังอบอยู่
อืม ลมต้นเกมไม่มีอะไรทำครับ วิ่งไปวิ่งมาเฉยๆ เพื่อช่วยเคลียร์คลิปให้ carry แล้วก็ mage อะครับ วิ่งเช็คพุ่มให้เพื่อนดู buff แรงให้อะไรประมาณนี้ครับ เน้นๆอยู่นะครับ
เหมือนจะมีคนอยากกินพิซซ่า ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย เฮ้ย
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Dragon and Slayer
ให้พริก
อือหือ เปิดมังกรแล้วครับ อ่า เหมือนก็จะมาโซนมังกรด้วย ทีมฝั่งเขา แต่เราได้อยู่นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่ ต้อง flicker ออกครับ ไม่นั้นตายนะครับ ได้ไหม เดี๋ยวผมช็อกช่วยเพื่อน ไม่ทันช่วยแล้วครับ ประไม้ ได้ไหมเอ่ย เทนไถ โอ้ย ตายอะครับ ขอโทษด้วย ไม่น่าเปิดช็อกเข้าไปเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
สวยอยู่ครับ สวย
Double kill.
แวนเอาสามได้ไหม โอ้ยโดนนาตา
An ally has been defeated.
เลียฆ่าแล้วครับ หรือว่านาตายานะครับ อืม ฟิกเกอร์นะ ไม่นั้นระวังดับคาอากาศแน่ครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ดีมาก
รอสักครู่ พิซซ่ากำลังอบ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้าให้ฟรี ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย
An ally
อืมอืมแรงครับ แรง แรง โอ้ แรงมาก เอาแล้วครับ อ้อยเปิดละ อันตียัด
พิซซ่าคือสุดยอดของอาหาร
สวย แวนเก็บ อ่า เทนเขาได้นะครับ เก็บได้สอง
Double kill.
สวย
เคลียร์คลิปเลย เปิดอันติผิดครับ หรือว่าจะช็อกว่าวก็ได้ จะกด อ่า สกิลสองดันไปกดเตะใส่แอนติใช้เลยครับ
Team has destroyed a tower.
เหมือนจะมีคนอยากกินพิซซ่า
เอาหรือเปล่าครึ่งหลอดนะครับ
ชีส
เอาแล้วมันก็จะเอาอยู่นะครับ แข็งตัวอีก ไม่ถึงอะครับ โอ้ยอีกนิดเดียวเอง
Ally has been defeated.
สวย แวนเก็บ เอ่อ เก็บเทนเขาได้ครับ
ข้าให้ฟรี ให้ทิปข้าด้วยสิ
รวมตัว รวมตัว
รอสักครู่
รวมตัว Dragon has been defeated.
ก็ต้องพูดว่าอร่อย
โอ้มีหน้าเก็บอ่านัตยาได้ครับ
เหมือนจะพิซซ่า
ช็อกดักหน้านะครับ ไปไม่ได้แล้วเคลียร์คลิปรอเลยครับ จะเอาป้อมอ่ะ ให้ทีมเราบวกก่อนไปครับ
Onslaught. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มันแน่ไม่ยอมปล่อยจริงๆด้วย
ให้ทิปข้าด้วยสิ
วีแรงนะครับ ทำเป็นเล่น
ฝากดูแลป้อมถอยก่อน
Your team has destroyed a tower.
ลูกค้าอยู่ตรงไหนครับ ชีส
โจมตี เทวดัส
ไม่อร่อยก็ต้องพูดว่าอร่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี้ข้าให้ฟรี
Shut down.
เอาละครับยางเขาก็เกิดละ
ชีส
ต้องรีบแล้วครับ ถ้าเลทเกมมายางเกิดนี่คือยากเลยนะครับ
Enemy ultimate.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
อร่อย
อืม
An enemy has been defeated.
เอาอยู่เฮน่าเราเอาอยู่
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
มีรถด้วยเหรอ ไม่โดนหรอกครับ เอาดิ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ย ดับคาอากาศนะครับ
Enemy onslaught.
สวย
An enemy has been defeated.
ขอโทษด้วยใจเย็นๆเราชนะได้นะ ฝากดูแลรวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วย
Your team has destroyed a tower.
สวยครับ แวนหลอยป้อมนะครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
มากินมื้อนี้ให้อร่อยกัน ให้ข้ามาซะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พิซซ่ามาส่งแล้ว
ช่วยด้วย
เฮ้ย
Holy Dragon has been defeated.
อร่อย
ยังไง โอ้ย จะปิดเกมแล้วเพื่อน เสีย flicker นะครับ อืม อ้อยก็พยายามเข้าไปถึง carry เขาอยู่นะครับ เก็บ carry เขาได้ ถือว่าสวยครับ
Defeated.
อุ้ยแรงนะครับเนี่ย กู้ดับคาอากาศนะครับ โดดทับอีก สวยเลยครับ ป่านี่
An enemy
เรียบร้อยครับ เสียสี่
defeated. You have defeated
จบได้ไหมเอ่ย
Your team has destroyed a tower.
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
เสียสามเลยนะครับ วันนี้ก็ต้องจบแล้วครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ ถ้าชอบให้กดไลค์ ฝากติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
Shut down.